นัดผมออกมาคนเดียวแบบนี้ คุณคงมีธุระอะไรสำคัญใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณติดหนี้บุญคุณอะไรลุงผม ถ้าคุณอยากตอบแทนทำไมคุณไม่มาหาผม คุณไปหาพราวทำไม ผมไม่อยากให้คุณเจอกับพราวอีก
ฉันคงทำตามที่คุณขอไม่ได้
ทำไมครับ ผมไม่เข้าใจ
เพราะฉันต้องปกป้องลูกสาวของฉัน
ไปไปไปอย่างนี้นะไปไปไป ไปไปไง
เฮ้ย ไปไหน
ไป หนีไปไปเร็วสิไปลูกไป ไป อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันขอร้อง
จำไว้นะ ว่าเธอตายไปแล้ว เธอต้องไปจากที่นี่ หนีไปให้ไกล แล้วไม่ต้องกลับไปอีก
ฉันต้องไปทำศัลยกรรม เพื่อไม่ให้คนจำฉันได้ ฉันไม่อยากหนีอีกแล้ว ฉันเป็นห่วงพราว ฉันขอร้อง อย่าให้พราวยุ่งกับเรื่องนี้อีกเลยได้ไหม ส่วนเรื่องชาลินีฉันจะช่วยคุณเอง ฉันรู้ว่าชาลินีโหดเหี้ยมอำมหิตแค่ไหน อย่าให้พราวเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้อีกเลยนะ นะ นะ ฉันขอร้อง